ของคนเสื้อดูหน่อย
สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะเรามาเปิดกระสอบเสื้อเชิ้ตขาวผู้ชายนะคะ
ตัด ใช่นะครับเป็นงานป้าย MTF เหมือนเดิมนะครับลูกค้า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอตัดเหล็กแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เรามาชมงานข้างในไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
อ๋อไม่มืดสิ แสดงว่า
พิมพ์
ฟิล์มหายจ้ะ ต้องถ่ายเก็บไว้จริงนะเพราะว่าไลฟ์สดตอนนี้เหลือแค่2คลิปของ MTF เองที่เหลือไม่มีแล้ว
หายหมดแล้ว
เลยต้องเก็บไว้
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยระวัง ถึงเข้าโรงพยาบาลจริงมึงเนี่ย
ตาเหล่าเมื่อกี้
โดนเหรอ
เกือบ
ก็เดี๋ยวไอ้นะ เดี๋ยวต้อง ซื้อฮาร์ดดิสก์โอเคครับลูกค้ามาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะลูกค้ากระสอบนี้ มีลูกค้าเอาไปแล้วนะครับแต่ว่าเราขอเปิดรีวิวให้ลูกค้าคนอื่นได้ชมกันด้วยนะครับเป็นกระสอบเสื้อเชิ้ตผู้ชายสีขาวล้วนนะป้าย
ใช่ค่ะ
MTF เหมือนเดิมนะลูกค้านะ เนี่ยโอเคเนี่ยตัวแรกก็สวยนะเป็นงานป้ายนะ นี่งานลูกค้าดู นี่ เนี่ยเป็นงานป้ายนี้นะ กระสอบนี้รีวิวแบบไม่ได้อะไรมากเพราะว่ามันขาวทั้งลูกอยู่แล้ว
ใช่ให้ดูป้ายนะลูกค้า
ใช่ใช่เนี่ย
งานมันก็คือแบบว่าเหมือนกันเลย
ใช่ แล้วงานแบบนี้ขายช่วงนี้ขายดีมากครับลูกค้า
เลือกได้เลย
ใครมีหน้าร้านอยู่นะต้องมีติดร้านนะกระสอบนี้เนี่ย
ใช่ค่ะลูกค้าเสื้อเชิ้ตขาวผู้ชายคือขายดีมาก
ใช่เนี่ยขาวเนี่ยสีขาวสวยๆแบบนี้เลย
ใส่ทำงานได้ใส่ไป่เรียนได้หมดเลยนะคะ
ใช ใช่ เนี่ย
หรือว่า everyday ก็ได้
ใช่เนี่ยประมาณนี้เลย
ต้องมีติดร้านนะคะ
ใช่ เนี่ยประมาณนี้เลย
งานสวยผ้าสะอาดเลยนะคะลูกค้า
ใช่เนี่ยแต่ว่าหน้าร้านเราสาขาปัตตานีกับโกลกก็เพิ่งเปิดเหมือนกันนะลูกค้านะ
ใช่ค่ะลูกค้า
นี่ใครที่กำลังหาอยู่มาดูที่ร้านได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่กระสอบนี้นะเพราะกระสอบนี้ลูกค้า
รับไปแล้วนะคะ
รับไปแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่า
กระสอบนี้มีเจ้าของแล้วแต่ว่า
ใช่เราขอเอามารีวิว
ลูกค้ามาทำรีวิว
ให้ลูกค้าคนอื่นๆได้ชมกันนะ
ชมกันนะคะ
เนี่ยกระสอบนี้ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยสภาพใหม่นะ
ใช่ค่ะ สภาพใหม่งานสะอาดนะคะ
ไม่ใช่ไม่ติดเหลืองเท่าไหร่นะแทบไม่มีเลยนะครับโอ้โหลูกค้าดูตัวนี้
นี่ลูกค้า วาเลนติโน
อันนี้ทอมมี่นะฮะ
นี่วาเลนติโน
ทอมมี่เนี่ย นี่ลูกค้าดูทอมมี่ตัวนี้สวยมาก
นี่ลูกค้าไซส์สวยมาก ไซส์สวยผ้าสะอาดเลยนะคะ
สวยมาก เป็นงานแบรนด์เป็นงานป้ายทอมมี่นะครับลูกค้าสว่ยมากสภาพอย่างใหม่นะลูกค้านะดู
ใช อย่างใหม่เลยลูกค้า
สภาพใหม่กระสอบนี้จะรวมทั้งแขนสั้นแขนยาวในกระสอบเดียวกันนะฮะ
นี่ ใช่ค่ะลูกค้า GU นะคะ
เนี่ยใครมีหน้าร้านใกล้ๆโรงเรียนหรือว่าพวกมหาลัยแบบนี้ตอบโจทย์นะ
แขนสั้นแขนยาวค่ะในกระสอบเลย ตอบโจทย์เลยลูกค้าแบบซื้อตลอดเลยนะคะงานนี้
ไม่ใช่แค่นักเรียนนะพนักงานออฟฟิศอะไรแบบนี้ก็
ใช่ ได้หมดเลย หรือว่าใส่ทำงานใส่เที่ยวก็ได้นะคะ
ได้เหมือนกัน ใช่ดูดีนะ
ดูดีนะคะแบบ
เนี่ยสภาพ
โอมานี่
ค่อนข้างใหม่เลยนะ
ผ้าสะอาดเลย
โอ้โห นี่อันนี้ก็บี้บอแมง เนี่ยบอแมงนะตัวนี้นะใหม่มาก
ใหม่ๆเลยนะคะ
มือหนึ่งราคาหลายบาทเลยนะ
ใช่
โอ้สภาพใหม่เลยบาทด้วย นะ
สภาพใหม่ผ้าสะอาดเนาะ
สภาพใหม่เนี่ย
นี่ Uniqlo GU คือมีมาอยู่แล้วนะคะ ลูกค้างานนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นน้ำหนัก 100 กิโลนะคะ
ใช่ นี่ฮะ ใช่นี่เราให้ดูแบบคร่าวๆว่ามัน่งานคล้ายๆกันหมดนะ
ใช งานคล้ายๆกัน detail ก็คล้ายๆกันนะคะลูกค้า
ใช่ให้ดูแบบเนี่ยประมาณนี้เลย
นี่ผ้าสะอาดมากที่สำคัญ กระสอบนี้ได้ไปคือคุ้มมากนะ แขนสั้นทั้งแขนยาวเลยคละกันมาในกระสอบเดียวกันเลยนะคะ
ดู
สวยอ่ะ
ใหม่ใหม่
ใหม่มาก
กระสอบเสื้อขาวถ้าไม่ติดเหลืองเยอะก็คือ
ใช้ได้
ใช้ละ
คือลูกค้าเอาไปขายง่ายๆเลยนะคะ
ใช้ได้ละ ใช่เนี่ย มินิคูเปอร์โอ้โห
นี่ลูกค้ายูนิ
เนี่ยมินินะเนี่ยลูกค้า
นี่
ประมาณนี้เลย
สวยๆเลย
งานจะประมาณนี้เลยนะครับ
นี่ยูนินะคะ
โอ้โห
สวยๆเลยนี่คู่นี้เลยก็ได้
ใช่ รอบนี้กระสอบเป็นป้ายเทป
นี่ลูกค้าผ้าลินิน
โอ้โหสวยมาก
Uniqlo นะคะแขนสั้น
Uniqlo ด้วย
ในห้างคือราคา
หลักพันแน่นอน
หลักพันแน่นอนนะคะ
นี่ครับลูกค้าดู
สวยเลย
ตอนนี้กระสอบนี้หมดไปแล้วนะครับลูกค้านะเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะลองดูรีวิวก่อนนะเดี๋ยว
ใช่ ใช่ค่ะ
ตู้หน้าเข้ามาเมื่อไหร่นะครับลูกค้าเดี๋ยวทางแอดมินโพสต์เปิดจองหน้าเพจนะครับ
ใช่ค่ะลูกค้ารอติดตามกันได้เลยนะคะ
ใช่แต่บอกเลยว่าสะอาดมาก
สะอาดมาก คือแบบ feedback ลูกค้าที่ซื้อป้าย MTF ไปล่าสุดนะคะเขาบอกว่าสวย
ใช่ เนี่ย สะอาดแน่นอนนะใช่ไม่ใช่งานนี้นะ
งานสวยผ้าสะอาด
ใช่เนี่ยประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดู เปิด รีวิวกันเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็งานป้ายเหมือนกันนะเลนวินเหรอ
ใช่ค่ะลูกค้า ใช่แล้ว
เนี่ย ประมาณนี้เลยโอ้โหสวยมาก
ผ้าสะอาดมากสภาพใหม่
สภาพแบบใหม่ใช่กระสอบนี้น้ำหนัก100กิโลนะครับลูกค้านะจำนวนตัวจะอยู่ที่ประมาณ
ใช่ค่ะลูกค้า เท่าไหร่คะ
500ตัวบวกลบ ค่อนข้างเยอะเลยนะ
ค่อนข้างเยอะมาก
เนี่ย แต่ว่าจะหนักไปที่แขนยาวนะครับลูกค้าทุกยี่ห้อทุกป้ายจะหนักที่แขนยาวซึ่งขายดีมาก
ใช่ลูกค้า ใช่ ขายดีมาก แขนยาวคือขายง่ายนะคะลูกค้านะ
ใช่
สวยๆเลย
โอ้โหเนี่ยแขนสั้น
นี่ลูกค้ายูนี้
สวย
สวยๆเลย ผ้าสะอาดมาก
โอ้ยอันนี้ก็ Uniqlo
นี่ลูกค้า
เนี่ย เห็นไหม
สวยๆเลย
งานป้ายเห็นปะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ
ประมาณนี้เลยนะคะ
โอ้โหสวยมากๆนี่
จำนวนเยอะมากอะลูกค้า
ใช่ นี่แขนสั้นนะ
โอ้ยสวย
ลูกค้าครับวันนี้ที่ร้านโรงงานใหม่เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะลูกค้าแบบปีกสามารถแวะมาเลือกหน้าร้านได้ทุกสาขาเลยนะคะ
ใช่ นี่งานโรงงานใหม่ค่อนข้างเยอะเลยวันนี้
นี่ผ้าสวยมาก สวยๆเลยนะคะ
เนี่ยงานเหมือนกันหมดประมาณนี้แหละ ให้ดูแบบคร่าวๆนี่สวยๆนั่นเลยอ่ะ นี่แขนสั้น ชุดนักเรียน
สวยมาก
ใส่แบบลองๆใส่เท่ๆยังได้เลย
ใช่ ใส่แบบโอมันนี่อ่ะใส่กับยีนจบ
ลูกค้าครับ
สวย
วันนี้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราจะไลฟ์อีกประมาณ 2-3 รายการนะ
ปักรอไว้ได้เลยนะคะลูกค้า
ใช่เดี๋ยวน่าจะมีกระสอบอะไรนะ ไหมพรมผู้ชายด้วย
ใช่
นะของเพิ่งเข้ามานะ
อุ้ยไหมพรมผู้ชายลูกค้าใครที่รองานนี้อยู่ต้องดูนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ไหมพรมผู้ชายนะผมแอบเห็นแล้วก็มีงานอยู่อ่ะ โอ้ ลุยลุย
ลูกค้ากดติดตามไว้ได้เลยนะคะเวลาเราอะไรมันจะแจ้งเตือนหน้าฟีดนะคะ
ใช่โอ้โหเนี่ยป้ายนี้ค่อนข้างเยอะ
สวยๆใหม่ๆเลย
เนี่ยประมาณนี้นะลูกค้าป้าย MTF คุณภาพดีแน่นอน
ใช่สภาพใหม่เลยนะคะ
ใช่ เนี่ยถ้าไม่โอเคตรงไหนสามารถแจ้งโรงงานได้ 24 ชั่วโมงนะ โรงงานนี้นะเนี่ยสวยมากๆใช่
สวยมากลูกค้า
MTF ก็คือ ขึ้นชื่อแน่นอน
ใช่ MTF Japan นะคะ
นี่อันนี้ก็ GU
สวยๆเลย
อันนี้ก็งานป้าย GU นะครับ
งานสวยผ้าสะอาดมาก
โอ้นี่ใหม่เลย
นี่ลูกค้ามันงานมันก็คือจะเป็นประมาณนี้เลย
อันนี้ ใหม่แบบป้ายห้อยเลยตัวเนี้ย
มือหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ T อันนี้ T โอ้สีก็สวยนะ
สวย
กระสอบเสื้อขาวถ้าไม่ติดเหลือง
คือแบบโอเคมากสวยมากนะคะแล้วคืองานนี้คือไม่ติดเหลืองเลยนะลูกค้า
สวย ใช่ใช่
ใครที่แบบว่าเอ๊ะสนใจงานนี้อยู่รอรอบหน้าได้เลยนะคะตู้ใหม่เข้ามาคือ รอเลย รอจองเลยนะคะ สวยๆเลย ผ้าสะอาดมากไซส์ก็สวยนะคะลูกค้าเป็นไซส์เอเชียคนบ้านเราเลย ไซส์สวยผ้าสะอาด ใหม่ๆเลย
เดี๋ยวเต็มร้านก็พอละ
เพราะว่างานมันก็คือคล้ายๆกันเลยลูกค้างานมัน
ใช่งานเหมือนกันหมด
ประมาณนี้เลย
ใช่คืออาจจะมีแบบรุ่นแบรนด์พวกแบบ อะไรพวกม้าปักโปโลเบเกอรี่อะไรแบบนี้
ใช่ คือแบรนด์มันมีอยู่แล้วนะแต่ว่า detail งานอ่ะมันคล้ายๆกันแต่ละตัว
ใช่ เนี่ยประมาณนี้เลย นะ
สวยๆเลยนะคะ
ใช่ กระสอบนี้มีเจ้าของแล้วนะครับลูกค้า
ใช่ มีเจ้าของแล้วขอยืมลูกค้ามาทำรีวิวนะคะ
ใช่ ใช่ เนี่ยมีเจ้าของเลยนะ
กระสอบนี้
กระสอบนี้คือมีเจ้าของไปรับไปแล้วนะครับลูกค้า
สวยๆใช่
เดี๋ยวถ้าใครสนใจป้ายนี้นะครับเดี๋ยว รอบหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวจะให้ได้เป็นคนจอง
รอจองรอบหน้าเลยนะคะลูกค้า
ใช่ หน้าเพจนะครับลูกค้าเพราะว่าตอนนี้หมด เสื้อขาวหมดไปแล้วทุกป้ายเลย
ใช่ ขายดีมากลูกค้าคิดดู
เสื้อขาวแบบนี้ขายดีนะลูกค้าเนี่ย
ขายทั้งแบบกระสอบขายแบบขายดีทั้งกระสอบแล้วก็แบบปลีก
ใช่ ใช่แบบปลีก เนี่ยขายดีนะเสื้อขาวแบบนี้
ขายดีทั้งสองเลยนี่วาเลนติโนลูกค้าวาเลนติโน
เนี่ยใครมีหน้าร้านแล้วต้องมีติดร้านเลย่นะของแบบนี้
ใช เป็นสินค้าขายดี
ขายดี
นี่ บาลิส สวย
สวย
ที่สำคัญคือแบบสวยมาก
โอ้โหตัวนี้สวย
เนื้อผ้าดีมากอะลูกค้า
ใช่แขนสั้นแขนยาวผสมเข้ามาในกระสอบเดียวกันนะ
ซื้อไปก็คือแบบสามารถแขวนขายในราวได้เลย ลูกค้าไม่ต้องซักรีดคือขายได้เลยนะ
ใช่ เพราะว่ามันใหม่
ใช่สภาพน้องใหม่มาก
เก้าอี้อยู่ไหน
นี่ดู จมซะ
นี่ป้ายนี้ค่อนข้างเยอะเลยลูกค้าเห็นไหมมือหนึ่งหลายบาทนะตัวเนี้ย
บาทนะคะ
เป็นพันเลยนะตัวหนึ่ง เนี่ย
เนื้อผ้าดีมากอ่ะ
เนื้อผ้าดี
สวยๆเลยนะคะลูกค้า
โอ้โห ดู มือหนึ่งอะไรก็มีนะ หมายถึงแบบสภาพใหม่แบบมือหนึ่งเลยอ่ะ
ป้ายห้อยก็มีนะคะลูกค้า งานมือสองสภาพมือหนึ่ง
เออใช่ โอ้โห
นี่ลูกค้ายูนิค สวยๆเลยนะคะ
โอ้งานแมวเยอะนะเนี่ย
ยูนิคลูกค้า
รู้สึกว่า พอใจมากนะ
สวยมาก ยูนิ
กับการกลับมาของ MTF นะฮะ
ใช่ลูกค้า
สวยแน่นอน
สวยแน่นอน
เราจะสวยกว่านี้ไปเรื่อยๆเลยเนี่ยครับดู
ใช่ นี่ลูกค้าไซส์สวยมาก ตัวนี้
ดูตัวนี้ครับลูกค้าดู
โอ้โห ดูแบบ detail
ขาวขาวโอโม่
ลูกค้าขาวแบบเหมือนผ่านการซักมาแล้วอ่ะ
ใช่ขาวแบบโอโม่เลย
ขาวแบบโอโม่ขาวแบบเขาซักมาแล้วอ่ะ
ลูกค้าดู แขนสั้นแขนยาวผสมกันนะในกระสอบเดียวกันนะโอ้โหลูกค้าที่ได้กระสอบนี้ไปคือโชคดีมากเลย
ผสมเลย
เนี่ยสวย นี่
งานสวยผ้าสะอาดสุดๆแนะนำเลย
ป้าย GU อะไรแบบนี้มีหมดเลย
ลูกค้า list ไว้ก่อนเลยนะว่าแบบสนใจงานเสื้อขาวพอเวลาแอดมินเปิดจองจะได้แบบ จองเลย
ใช่นะครับ
เพราะว่างานนี้คือเป็นสินค้าขายดีมาก
ใช่เพราะลูกค้าหลายคนโอ้โหลูกค้าเนี่ย Uniqlo เห็นไหมมาทีเดียวเลยเห็นไหม Uniqlo เห็นไหม
โอ้โห ทีเดียวเลย
นี่ Uniqlo นะเนี่ย
สวยๆเลยลูกค้าดู
เพราะว่า
สภาพคือมือหนึ่งเลยอ่ะ
ลูกค้าหลายคนสนใจแบบขอจองไว้ก่อนมีหลายคนเลยนะ
แมรี่แควร์
โอ้สวยสวย
นี่ลูกค้า สวยมาก
แต่ว่าทางโกดังจะไม่รับ จองก่อนนะครับลูกค้านะ
ใช่ค่ะ
จนกว่า
โอ้ยผ้าลินิน ยูนิผ้าลินิน
จะได้อะไรนะยืนยันจากโรงงานโอ้โห
ใช่
ยูนี่มาแบบทีเดียวเลย
ท่วมๆเลย
เนี่ยยูนี่มาแบบทีเดียวเลยเห็นไหม อันนี้ก็ Uniqlo เนี่ย นี่ก็ Uniqlo Uniqlo
นี่ลูกค้าขาวโอโม่
Uniqlo มาทีเดียวเลยนะ
นักศึกษาใส่ได้เลย
เนี่ยขาวทีเดียวโอ้โหสวยมาก
ใส่ไปเรียนได้เลย นี่ลูกค้าวาเลนติโนอีกแล้ว ไซส์สวยมาก
งานป้ายค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้ก็อยู่นี่
ของเลยล้นร้าน
Uniqlo ไม่เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบนี้ สวยนะ นี่ลูกค้าในกระสอบก็จะประมาณนี้แหละ
งานก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าที่เราโชว์ให้ดูเลยนะคะ
ใช่ นี่ฮะ Uniqlo เห็นไหม ป้าย Uniqlo จะเป็นนะ เออไปไหน โอเคล้นลาเลยลูกอ๋อนี่ Uniqlo อีกแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหมอยู่นี่มาแบบเรื่อยๆเลยนะ
ลูกค้าดู สภาพมือหนึ่งเลยนะคะ สวยๆเลยนี่ยูนี้
เดี๋ยวโชว์ข้างหลังอีกนิดหน่อย เพราะว่ามัน detail มันก็เหมือนกันหมดนะ
ใช่ detail มันเหมือนกันเลย
อันนี้ก็ GU
ต่างกันแค่แบบว่าป้าย
เสื้อขาวนะลูกค้าถ้า ไม่ติดเหลืองเท่าไหร่คือสวย
สวยลูกค้าแนะนำ
อันนี้ก็ GU สวยนะตัวนี้
ผ้าใหม่มากลูกค้าคืองานสะอาดน่ะ งานสะอาดเหมือนผ่านการคลีนมาแล้วลูกค้า
อันนี้ก็ Uniqlo เป็นผ้าลินินนะตัวหนึ่งผ้ามือหนึ่งก็เป็นพันนะ
เป็นพันมือหนึ่งคือหลักพันเลย
ใช่ถ้าร้านแล้วก็หลักร้อยกว่าบาทฮะ
ใช่ราคาหลักร้อยเท่านั้น
ร้อยต้นๆด้วยนะเนี่ยลูกค้า
นี่ลูกค้าดู
Uniqlo มาแบบค่อนข้างเยอะนะ
เสื้อนักศึกษาใส่ไปเรียนได้เลย
นี่ Uniqlo อีกแล้วลูกค้าดู
โอ้โหจับเจอแต่งานป้ายนะคะ
นี่ฮะ เห็นไหม ไหนๆก็เปิดตลาดนี่ Uniqlo อีกแล้ว
สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า
จะโดนแบนเพราะว่า
จับเจอแต่ยูนิ
พูด Uniqlo นี่แหละ นี่ฮะลูกค้าดูโอ้นี่แอดวินนะตัวนี้สวยนะ
สวยๆเลย
นี่ฮะตัวนี้แอดวินนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูแบบ ทั้งลูกเลยอันนี้ก็ Uni เหมือนกันนะลูกค้าเห็นไหม Uni เหมือนกัน
จับเจอแต่งานสวยๆ ลูกค้าดูใหม่มาก สภาพคือใหม่มาก
โอ้สวย
นี่คือมือหนึ่งเลยอ่ะยังมีพลาสติกแบบนี้เลย
ยังไม่ผ่านการใช้งาน
ใช่ค่ะ
นะ โอ้อันนี้ก็ไม่อะไรนะ
มือหนึ่งไปเลย
รอนะตัวเนี้ย
หล่อมาก
โอเคครับประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เลยค่ะ
ใช่ คร่าวๆเพราะว่ามันเปิดมามันก็แบบขาวหมดเลยอ่ะ
ใช่มันก็สไตล์นี้เลยลูกค้าต่างกันแค่
ใช่ ใช่
ยี่ห้อ
แล้วก็ไปลุ้นแบรนด์เอาแล้วกันเนาะไอ้ก็นี่เห็นไหมจะเป็นงานป้าย
ใช่
Playboy เลยนี่
นี่ลูกค้าอยู่ในแพ็คแบบนี้ก็มีนะคะมือหนึ่งเลย
อ๋อใช่เนี่ยประมาณนี้เลยลูกค้าดู
เป็นงานมือหนึ่ง
มันก็ detail เหมือนกันหมดนะ
ใช่
นี่ตัวนี้ก็สวย งานป้าย
detail งานเหมือนกันเลยนะคะ
อันนี้ก็งานป้ายนะเห็นไหม โอ้โหสวยๆเลยนะครับลูกค้า ประมาณนี้เลยโอ้โหนี่เห็นไหม
เยอะมากนี่
ยังอยู่ในถุงก็มีนะยังอยู่ในใช่
อยู่ในแพ็ค มือหนึ่ง งานมือหนึ่งเลย
โอ้โหดู จางสวย อีกเยอะนะจำนวนตัวแบบค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ
สวย เยอะ เยอะมาก
500ตัวได้แน่นอน
ใช่ประมาณ 500ตัวบวกลบ
นะ ใช่500ตัวบวกลบแล้วกัน นะครับลูกค้านะ เนี่ยคร่าวๆเลยประมาณนี้นะ
สวยๆเลยนะคะ
ลูกค้า อ่ะเดี๋ยว ขอโชว์ตัวข้างหลังนะว่างานที่ออกมาประมาณไหนนะครับลูกค้า
ใช่ค่ะลูกค้า
เนี่ยงานแบรนด์ก็ประมาณนี้เลย ลูกค้าส่วนใหญ่ detail ก็คล้ายๆกันหมด
ใช่ค่ะ
เนี่ยประมาณนี้นะ detail ก็แบบว่าคล้ายๆกันหมดเลย
สวยๆเลย
ใช่เนี่ยมันจะมีแบบแขนสั้นแขนยาวผสมมาในกระสอบ
ใช่ค่ะ
เดียวกันนะลูกค้านะทำไมสีสองกล้องไม่เหมือนกัน
ของเขาฟิล์มสว่าง
เนี่ย อ๋อ เนี่ยลูกค้าประมาณนี้เลยนะ ไซส์ดีมากไซส์คนเอเชียเลย
ใช่ลูกค้า
ขายได้ไม่มีแบบใหญ่เวอร์ไม่มีนะ
ไม่มีเป็นไซส์คนบ้านเราเลยอ่ะ
ใช่ไซส์เอเชียงานญี่ปุ่นนะลูกค้าเรื่องไซส์ไม่ต้องห่วงนะสวยแน่นอน
ใช่ ไม่ต้องห่วง คือเป็นไซส์คนบ้านเราใส่เลย
ใช่ขายได้แน่นอนนะไม่มีแบบใหญ่เวอร์ไม่มีนะเนี่ย
ขายได้แน่นอนลูกค้า
มี M L XL นะ เนี่ยลูกค้าดูประมาณนี้เลยนะครับ งานสวยมาก
สวยมาก ผ้าสะอาดสุดๆ
ใช่ขาวโอโม่อะ
ใช่
เนี่ยงานจริงใหม่กว่านี้อีกนะลูกค้าดู เนี่ยลูกค้า
สีจริงคือสวยกว่าในวิดีโอนะคะลูกค้า
ใช่เนี่ยกระสอบนี้มีลูกค้ารับไปแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วนะกระสอบนี้นะ
ใช่ มีเจ้าของแล้ว
แต่ว่าเรา
ในไลฟ์ว่าสวยแล้วนะคะงานจริงสวยกว่าอีก
ใช่ เนี่ยลูกค้าเราขออนุญาตเจ้าของแล้วนะครับเนี่ยขอเอามาไลฟ์ให้ก่อน
มาทำรีวิวนะคะ
เนี่ย
นี่ลูกค้า
ประมาณนี้เลย
สวยๆเลย
ดูใหม่ๆนะลูกค้า นะ
สภาพใหม่มาก
ใช่เนี่ย
ลินินก็มีมานะคะลูกค้า
ใช่ ลินินอะไรมีหมด
นี่
นะครับงานป้ายอะไรคร่าวๆนะพอแล้วจ้ะประมาณนี้แหละ
สวยๆเลย
นะ
งานก็คือเป็นประมาณนี้เลยลูกค้างาน
ใช่นะลูกค้า
แต่ละตัวคือ detail คล้ายๆกันต่างกันแค่ป้าย
ใช่ใครที่เล่น งานนี้นะครับสนใจนะสนใจกระสอบเสื้อขาวก็ติดต่อแอดมินมาทางเพจ
ใช่ค่ะลูกค้า
ได้เลยนะครับเดี๋ยวตู้ใหม่เข้ามาเดี๋ยวจะแจ้งให้แอดมินแจ้งหน้าเพจอีกทีนึงนะครับลูกค้านะ
ใช่ค่ะลูกค้า
โอเคเดี๋ยวเราขอจบการ
รีวิวเพียงแค่นี้
ไลฟ์ เท่านี้นะครับลูกค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ